30 องศาของแทน เพราะฉะนั้น z เริ่มต้นเราจะเป็น r r ก็คือ8 ซิส8 ซิส30 องศา เราต้องการรากที่2ก็มี2คำตอบ รากที่2ก็2คำตอบ เมื่อเราได้ z แล้ว เราต้องการ r r ก็คือถอดรากที่2นะฮะรากที่2ของ8ได้2 รูท 2 2 รูท 2เพราะรากต้องยาวเท่ากันมุมเริ่มต้น รากที่2เอา2หารได้15องศา มุมเริ่มต้นเอา2หาร นะฮะ แล้ว360องศาแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วเท่ากันระยะห่างของรากจะเป็น880องศาก็180องศาบวกเข้าไป180บวกเข้าไปเป็น195องศา ถ้าเราทวนในความหมาย รากที่1บวกรากที่2เท่าไหร่ รากที่1คูณรากที่2เท่าไหร่ เราทวนทฤษฎีที่เรา พูดกันในเรื่องที่ผ่านมาคือ ผลบวกคำตอบกับผลคูณคำตอบ ผลบวกคำตอบมันน่าได้เท่าไหร่ ผลคูณคำตอบหน้าเท่าไหร่ เรากลับไปทวนความหมายของมันนะครับที่เราเคยคุยกันแล้ว ถ้าครูใส่ตัวนี้เป็นสมการกำลังสอง z กำลังสองเนี่ยก็คือ4 รูท 3บวก 4i เนี่ย z กำลังสองบวก 0z ลบ4 รูท 3บวก 4i มันจะไปตกที่สมการกำลังสองอีกครั้งหนึ่งใช่หรือไม่ ถ้าเราย้ายกำลังสองไปเราก็เรียกว่ารากที่สองใช่ไหม ถูกไหมครับในความหมายที่ภาษาได้ก็พูดว่าจงหารากที่สองของ z ถ้าคุณให้สมการกำลังสอง z คือตัวนี้นะกำลังสอง z คือตัวนี้ถอดรากที่สองคือตัวนี้ คำตอบของ z 1กับ z 2บวกกันได้0ไหม z 1คูณ z 2ได้ เครื่องหมายตัวนี้ไม่ลบอะไรครับ4 รูท 3บวก 4i ได้เป็นอย่างนั้นไหม เราก็ลองดูถ้าไม่รู้ว่ามันจะเป็นไหมเราก็ลองดูว่า รากตัวแรกที่เราได้เนี่ยมันอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ quadrant ที่1 15 องศานะฮะตรงนี้ R อยู่นี่นี่ตัวที่1 Z อยู่นี่15 องศาตัวที่2 195 องศาเนี่ย Z ตัวที่2ตัวที่1 x ด้านนี้เป็นบวกกับ y เป็นบวกด้านนี้ x เป็นลบ y เป็นลบ ถูกไหม quadrant ที่3 x ออกมาเท่ากันอันนี้ก็ออกมาเท่ากันเพราะรัศมีตัวเดียวกัน ถูกไหมครับ y ก็ลงมาด้านนี้เท่ากันเท่ากันเพราะฉะนั้นเอา x ไปบวกกับ x ตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรอยู่แล้ว0 y ก็บวกเป็น0แล้วอยู่ใน เงื่อนไขเดียวกันทั้งหมดจับมันคูณกันก็อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันทั้งหมด นั่นคือการเอาไปทวนในเรื่องผลคูณผลบวกคำตอบของค่าราก เพราะบางที ข้อสอบออกมาง่ายๆแบบนี้ให้ z1 z2 เป็น คำตอบของสมการเป็นคำตอบของรากเป็นราก2ตัวของ z กลับมาถามนี้ จงหา z1 z2 คูณกันซึ่งโจทย์มันให้คำตอบมาแล้วเราก็ไปหา มาแล้วก็จับมาคูณกันแล้วก็ได้คำตอบทั้งที่ทฤษฎีมันบอกแล้วว่า ผลคูณคำตอบคือเครื่องหมาย ตัวเลขตัวสุดท้ายของสมการใช่ไหม จำได้ว่าเนี่ยผลคูณคำตอบ กูพูดคนเดียว อีกแล้วหรือเปล่า ผลบวกคำตอบของสมการผลคูณคำตอบสมการ พูดหรือยัง อ้าวในเรื่องของฟังก์ชันเมื่อกี้ไง เปิดดูถ้าหาเจอทุบนะอว น้อยใจไปพวกนี้เพิ่งยังไม่ถึงเดือนเลยนะเนี่ยที่คบกันมาเนี่ยดูมัน นี่ไงพวกผลบวกคำตอบเนี่ยนี่ไงนี่เปิดดูดินี่ครูบอกกูจะเอา เรื่องนี้แทรกเข้าไปด้วยจะไม่เรียนคนละบทในห้องเรียนมันจะเป็นบท เชิงซ้อนบทต่อมาจะเป็นฟังก์ชันพหุนามครูพยายามจะเอาไปยัดในเรื่องเดียวกันให้ได้มันจะได้มองไปเรื่องกันเพราะโจทย์ชอบมาถามรวมกัน สัญญาตัวเองมาดูให้เขาหน่อยนะ ทั้งสองคนใช่ไหม กี่วันจบ วันนี้เลยจบ8ม้วนเอ้ย8แผ่น เขาไม่ได้ขี้ข้านพวกเจ้าว่าได้8แผ่นมือเดียวเดี๋ยวบุยบุยตายพอดี เนาะ ลืมให้สมุดเพื่อน สมุดหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาวันหน้า โอเคงั้นก็ไปสวัสดีครับไปไหนครับลาออกโอ้ลาออกโดนด่าแค่นี้ลาออกแล้ว อ้าวงั้นอันนี้ต่อ คุณลองซ้อมที่ลากทีนี้จะตั้งให้ลองซ้อมดูก่อน หาให้เป็นก่อน ค่อยไปว่ากันเรื่องทฤษฎีบท ครับ
ทำไม z กำลังสองกับเท่าเดิมอะ
อะไรนะครับ
ที่พี่โยนมา
ทำไมครับ
z กำลังสอง เท่ากับ z ที่โยงลงมาไม่ได้เกี่ยวกันใช่ไหม
สมมุติให้เราเห็นว่ามันเป็นสมการเอาต้องเอาเป็น x เนาะค่อยไม่งงใช่ไหม เมื่อกี้
โยงลงมานั้น
นี่บอก
ด้วย ก็โยงลงมาจากข้างบนน่ะ
เนี่ย
มันก็เท่ากันตัว 5กำลังสองกับ
มันจะไปเท่าได้ไงเรานี่ตัวนี้ z เดียวนี่เป็น z กำลังสอง คุณสมมติว่าเป็นสมการเดียวกันอธิบายในเรื่องของสมการ อย่างเงี้ย ให้มันสมบูรณ์แบบซะจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันแต่ z 1 z 2เป็นคำตอบของสมการก็มาจากรากเดียวกันนี่แหละ พอถ้าน้องย้าย x ไปใช่ไหมครับย้าย x ไป x ตัวนี้แหละก็คือ รากที่2ของ4 รูท 3บวก 4i ไง บวกลบคำตอบสมการกำลังสองถอดกำลังสองมีบวกลบรูท แต่ x ที่ได้เนี่ยก็คือ x ตัวได้ก็ตั้งชื่อว่า z 1 z 2ซึ่งมันจะเป็น z 1 z 2เดียวกันกับรากที่2ของ z ตัวนี้ ที่คุณต้องถามว่า z ตัวที่1ยกกำลังสองมันเท่ากับ z ไหม เท่าไหม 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 เอาจากสัมผัสแล้วมันจะรู้ว่าเท่าไม่เท่าก็ตัวเลขหนึ่งเราจับมันถอดรูทไปใช่ไหม เราลองจินตนาการตรงนี้เราเอาตอนแรกมันก็เป็น x กำลังสองดีเราใส่มันรูทเข้าไป พอเราได้ค่าออกมาเราจับค่าที่ได้ตรงนี้เป็นบัก a แล้วกันเนี่ยถอดแล้วได้ a เราจับบัก a กำลังสองออกมาเนี่ย มันเท่ากับเริ่มต้นของมันไหม ถูกไหมก็ต้องไม่เท่ากับตัวเริ่มต้นของมันอยู่แล้ว โอเค ตรงไหนงงอีกว่ามา งงตัวที่โยงมาเนี่ย ไม่เท่าอยู่แล้วครับครูอ้างให้เห็นว่า
แปรเดียวกัน
เหมือนที่ครูบอกแต่แรกไงก็บอกว่าให้มองเป็นเรื่องเดียวกันแต่พอดีใช้ตัวแปรตัวเดียวกันในการสมมุติเฉย มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ตอนแรกก็พยายามระวังอยู่ตรงมุมนี้ระวังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ระวังโอเคผมผิดเอง ผมจะต้องระวังให้มากกว่านี้ยอมรับผิดดุษฎี ดีกว่าไม่ยอมรับผิดเหมือนนักเรียนทำไมไม่ได้ทำไม่เป็นทำไมไม่ได้ทำไม่ได้ ทำไมไม่ทำการบ้านมาไม่มีเวลาไปทำอะไรเล่นเน็ตกับผู้สาวอยู่ใช่ไหมแฮม Z เท่ากับ ลองนะลองหารากหนู แฮม ตั้งโจทย์ดิ แฮมไม่ตั้งโจทย์ลบ8เอาเป็น8แล้วกัน รากที่3ของ z เปลี่ยนเป็นรูปของ x บวก iy เลยนะครับจะได้ชิน หนึ่งข้อก่อนเดี๋ยวเฉลยไปเรื่อยเลย สองข้อแล้วกัน เปลี่ยนใจ อะไรติดคอแฮม อะไรที่มันทุเรศ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ ของเองไม่ได้ เพราะมันหมดโควต้าพอดี อ้าว นิสัย ว่ากูจำใครไม่ได้เลยเหรอที่สอนหนังสือจำได้อยู่ อย่าเอาเลยว่ามึงเอาไปเรียนวันเดียววันพรุ่งนี้มะรืนนี้มึงก็ไม่มาละ นิสัยส่วนตัวมึงอะสมัครเรียนเสร็จแล้วก็หายหัว ก็ยังดีกว่าไม่มาไม่มากวนตีนบางคนสมัครเรียนมากวนตีนอย่างเดียวเหมือนไอ้แฮมอย่างเงี้ยไม่เรียนเลย โอ้กูก็ไม่ได้ตาบอดเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเคลียร์กับป้ามึงเองป้านกอ่ะป้านกแฟร์อยู่เดี๋ยวมารูดไปเลย ป้านก
วางอีก
60ได้ไงที่รักคอดแดนไหนอะไรอ่านมุม ค่าแทนเซต้าดอกจันที่ครูใช้นะมันอย่าเอามาใส่ในซีทนะต้องวัดจากจุด10ไปยังตำแหน่งนั้นเพราะคุณเคยผิดผมแล้วคุณจำได้ไหมข้อหนึ่งอ่ะ ผมไปเอาตัวนั้นใส่อ่ะคุณจับผิดผมได้ทำไมคุณไม่ทำกับตัวเองอ่ะ
อะไร
ทำไมตื่นมาเรียนไม่ทันเที่ยวนี้
ไม่ใช่ อ๋อ ไม่วันนี้ไปส่งสายก็ต้องเวลาให้
พูดดีๆพูดดีๆพูดเหมือนคนมีการศึกษา ภาษาโรงเรียนอะไรมึงรู้ไหมอยู่ใกล้ๆกับศูนย์มะเร็งโรงเรียนอะไร ไปขี่รถไปดูว่าโรงเรียนอะไรเขาพูดกันอย่างนี้แหละเนี่ย ตูนมาห่างแม่บ้านมึงบอกถ้ามึงอยู่แถวศูนย์มะเร็ง มึงคนที่ไหนอะนกเอ้ยไม่ใช่แฮมพูดผิดขอโทษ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 ติดคุยคิดว่าคุยกับพ่ออยู่ขอโทษ เป็นจุดอ่อนของพวกเรานะถ้าเอาชื่อพ่อมาเล่าให้เพื่อนฟังเขาจะรู้หมดเลยทั้งหมู่บ้านนะฮะ เอาไปลงเน็ตด้วยให้ประกาศให้ทางกรุงเทพก็รู้ด้วย เปลี่ยน x i y ด้วยจ้าเปลี่ยนเป็น x บวก i y ด้วยนะได้แล้วเมื่อกี้เราทำไม่จบ เราทำเป็น c แล้วก็เปลี่ยนมาหาตรงนี้ด้วยจะได้ชิน แฮมตัวนี้พ่ออยู่สาขาไหนวะ ราชภัฏ ง่ายกูจะตามไปกู้ถูก ไอ้กูไปกู้กูทำทีไปกู้นั่นแหละมารยาทดีไว้ ป้าคิดได้เอ้ยยังไม่จ่ายเงินมึงนี่อ่างเนี่ยกูพี่ไปจ่ายให้นี่เห็นไหม ทักษะเบื้องต้น แต่กูตกลงกับพ่อไว้อย่างนี้นะเว้ยแฮม ถ้าไอ้แฮมเรียนมหาลัยนะค่อยจ่ายถ้ามันไม่ได้เรียนกูไม่กล้าเก็บตังค์เพราะมึงไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอยกูจะได้ซื้อมึงแบบถูกลงไง ร้านลูกชิ้นและก๋วยเตี๋ยว แต่หอยทอดน่าจะดีกว่านะ เฮ้ยคิดนะเว้ย มีข้าราชการหลายคนสู้ขายลูกชิ้นไม่ได้นะเว้ยมึง ทำดีๆนะแฮมมึงขายลูกชิ้นรวยได้ พอดีเพื่อนจบปริญญาตรีมามึงรวยแล้วตอนนั้นมันก็คุยได้ว่าเสียเวลาไปเรียนทำไมก็คุยเขาได้ไง ที่พูดคนบางคนกำลังคิดนะนี่ ใช่ไหมเจ้าบูกำลังคิดใช่ไหมจะไปขายข้าวมันไก่ใช่ไหม
ไม่เอาขายขนมเค้กดีกว่า
ขายขนมเค้กมึงขายให้ใครขนมเค้ก
ไม่เอาค่ะ
อ๋อ คิดผิดแล้วอ่างมีแต่เซ็นอย่างเดียว
ทำไมครับ
เสร็จหรือยัง เก่งไม่กลัวกลัวช้า อีกเรื่องหนึ่งตอนที่เรียนเรื่องอะไรจิบในโรงเรียน สถิติบ่ ใช่ไหม อีกเรื่องหนึ่งสถิติป่ะที่โรงเรียนตอนนี้ ไม่ให้บรรยายให้อาจารย์สอนบรรยายก่อนค่อยๆขึ้นสถิติ เอาความรู้ของอาจารย์ต่อเบรกเลย เสร็จยัง
สิบ
ถึงไหนแล้วดิ แล้วอะไรตัวแรก ลบ8 8แล้วลบ8 8นะ8ไม่ใช่ลบ8 8ก็คือ8บวก 0i นะครับมันอยู่ตรงนี้พอดีนะ8บวก0 x เป็น8 y เป็น0 8 0เพราะฉะนั้น r ของมันก็วัดมาได้เลย z เท่ากับ r คือ8 cis เซตามันยังไม่ขยับจากแกนนี้ เซตามันก็กลายเป็น0องศา เราต้องการรากที่3มี3ตัว รากที่3ถอดรากที่3ของ8ได้2 2 2ซีด รากที่3เอา3มาหารในมุมเริ่มต้นเป็น0องศา0องศาแต่วงกลม1หน่วย360แบ่งเป็นราก3ตัว ระยะห่างของรากจะเป็น120องศาบวกเข้าไป ตัวต่อไปมุมเริ่มต้นของมันก็จะไปอยู่ที่240องศา เสร็จแล้วพยายามเปลี่ยนตรงนี้ให้ชินด้วย0องศา0องศา คอส0องศาคือตรงนี้นะครับจุดเริ่มต้นตรีโกณอยู่ที่10 10ตรงนี้จุดเริ่มต้นตรีโกณ10 x เป็น1คือคอส y เป็น0 i เพราะฉะนั้นตรงนี้ r ของมันเป็น2รากตัวแรกได้2 120องศาอยู่ตรงนี้120องศาอยู่นี่นะครับมันจะเหลืออยู่60เหลืออยู่60เพราะฉะนั้น r ของมันก็กลายเป็น2ซีด60คอส60เท่าไหร่1ส่วน2ไซน์60รูท3ส่วน2แต่อยู่ในข้อที่2เป็นลบกับบวก เรากระจายเข้าไปก็จะได้เป็นลบ1บวกรูท 3i ตัวนี้อยู่ในข้อแดนที่ quadrant นี้ ถูกไหม quadrant นี้จะเป็น60องศา180บวก220จำนะครับให้อ่านมุมติดแกน x ตลอด ตัวนี้จะเป็น2 cos 60 1ส่วน2ลบอยู่ใน quadrant นี้ลบ root 3ส่วน 2i ลบ1ลบ root 3i แก้ให้หมด จงหารากที่2นะครับจงหารากที่2เปลี่ยนเป็นว่ารูปลบกับลบ ลบกับลบ absolute z คือ r 100กำลัง2บวก100กำลัง2คูณ3 100ดึงออกมา กำลัง2 1บวก3เป็น4ถอดออกมาอีก2เป็น200นะครับ R ได้เท่านี้ R ได้เท่านี้เซตา แทนเซตาเราใช้ แทนเซตาสมมุตินะครับ y หาร x ก็เป็นรูท3รูท3เป็น60องศา แต่มุมที่เราใช้เขียนคือมุมนี้นะครับ60บวก180เป็น240เพราะฉะนั้น z เท่ากับ r ซีด108เป็น240องศามุมเริ่มต้น รากที่2รากที่2มี2ตัว ถอด100รูท2ถอดรากที่2 100รูท2ซีดเอา2ไปหารคือ120 120อะไรอีก อะไรอีก เอากี่องศาไปบวกเข้ารากที่2เอา360หาร2ได้180บวกเข้า เป็นซีด300องศา <coughs> เท่าไหร่จ้า120 120วัดตรงนี้มา120องศา60องศานะตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนเดิม100รูท2คอส60 60เป็น1ส่วน2ไซน์รูท3ส่วน2 i ครับ ทำไมครับ ตัวไหนผิดตรงไหนอ๋อ200ผิดตรงนี้นะครับ เพื่อนทักคุณตรงนี้ถอด r ตรงนี้ได้10รูท2 10รูท2มุมถูกหรือยัง120 2หาร ตกข้อด้านนี้ คอส60ลบรูท2โอเคตรงนี้ล่ะ300องศา หมุนมานี่ขาดอยู่60นะอ่านมุมติดแกน x ได้10รูท2 1ส่วน2ลบ รูท 3i ส่วน2แล้วทำไมคำตอบของเชิงซ้อนไม่เป็นคู่คำตอบกันครับกูถามซ้อนอีกเรื่องเก่าอีกเรื่องหนึ่ง ทำไมคำตอบมันไม่ใช่คู่คำตอบกัน ทำไมไม่เป็นบวกกับลบ เพราะว่า สมการจะมีคู่คำตอบ z กับ z bar เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่สมการจะมีคู่คำตอบกันเสมอ สัมประสิทธิ์ของสมการต้องเป็นจำนวนจริงตรรกยะ แต่นี่สัมประสิทธิ์สมการเป็นอะไรครับถ้าเราย้ายมาสัมประสิทธิ์มันติดจินตภาพอยู่เปล่า เรากลับมาดูบรรทัดนี้นะครับ ข้อหนึ่งเนี่ย คำตอบรากที่3ของมันมี3คำตอบ แต่สัมประสิทธิ์ของสมการนี้เป็นจำนวนจริง ถ้ามีคำตอบเกิดขึ้นเป็นจำนวนจินตภาพเป็นเชิงซ้อน มี ลบลบบวกลบมีคู่เสมอ นะจำเรียกมันออกมาได้ทุกครั้งนะเรื่องเดียวกันเนี่ย โอเค เราลองมาดูโจทย์ n ที่ว่ามันจะถามอะไรได้บ้างเรื่องนี้ มันจะมีอะไรบ้างวันนี้ <coughs> n ข้อนี้ลองดูดิว่าได้แต้มไหม z เท่ากับลบ2บวก2รูท 3i นะฮะ i กำลัง2เท่ากับลบ1 i กำลัง2ลบ1แล้ว z กำลัง17 z กำลัง17อยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ quadrant ที่เท่าไหร่ เราต้องเอาเหลี่ยมซีดมาใช้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นซีดเสร็จแล้วยกกำลัง17ตัดมุมลงมุมที่เหลืออยู่นั่นแหละจะรู้แล้วอยู่หมุนอยู่ใน quadrant ใด จะเห็น quadrant ทันทีว่าอยู่ใน quadrant ไหนหาเซตาให้เจอนั่นเอง เสร็จแล้วยังยักษ์สองยักษ์มันก็คุยกันดีนะ ต้องชนะสิวะแพ้ไม่ได้ ถ้าเราใช้เป็นพายจะเช็ค quadrant ง่ายกว่าเป็นองศาปุ๊บ คูณความจะง่ายกว่าเป็นองศา ยกกำลังอะไรยกกำลัง2,300
ไม่ใช่ ไม่คิด
ทำไมมันอยู่ดีมานี่อ่ะจะเป็นบวกทีนี้
5 ลบไป
อันนี้ก็เดินที่ ก็เดินที่อะไร ยกกำลัง17
ไม่
นี่เราลืมอีกแล้วไงเราใช้มุม60องศาไม่ได้นี่ ต้องมุมเท่าไหร่มันอยู่ใน quadrant ที่2 quadrant ที่2ก็ต้องใช้มุม120องศา
เอ๊ะ